ใครเลยคะ
ผู้หญิงคนนั้นพี่ต้องยืนกำลังยืนอยู่แก่ๆครับพี่ต้องกำลังจับมืออยู่ในกันนั่นนี่
ใครอ่ะ พี่ทองจะแต่งงานกับน้องเลยคะ
ครับ
ทำไมไม่บอกล่วงหน้า น้องตื่นเต้นรู้ไหมอ่ะ
ร้อยไอ้ทองร้อยกูได้ร้อยกูได้ ก็ฉันนั้นรักแต่เธอคนเดียวเท่านั้นหัวใจของฉันไม่เคยแบ่งปัน ฉันรักเธอคนเดียวแน่วแน่ไม่รู้ว่าเพลงญาติแม่ก็ได้ฉันวะ
พี่ทองจะแต่งงานกับน้องใช่ไหมคะ
ครับ
พี่ทองอายุเท่าไหร่แล้วคะ
62ครับ
ทำไมยังอุบาทนะคะ
ก็แดกมันดาวแล้วไม่ได้ชายก็ฉันก็แค่เปล่าเปล่าอย่างจะเงาแดกก็จะมาจอกแจ๊กก็จะ กูแต่งใต้ห้องสาบเปรตไปแล้ว มันปี
กูนักดนตรีชีว่านอน ป้าตะลึกตึกตักตึกตักตะลึกตึกตัก
อย่าเปรตแต่งใต้ห้อง
พี่ทองทำไมอายุ62แล้ว ทำไมยังไม่เจียมตัวล่ะคะฉันบอกตรงๆฉันไม่ลดตัวไปเอาผัวหน้ามันจระเข้แบบคุณหรอกไอ้เหี้ยตุย
ต้อง ตึงบัตรนั้นพิมพ์เพิ่มมาต้อง <laughs> นายกดูดกับแกไปนายกบูดบอกแล้วต้องบอกกัน มึงได้เมียไม่ใช่ธรรมดา พิมพ์เพิ่มไม่ต้อง
พิมพ์ตั้งมานะแกตะว่า ว่างๆพิมพ์ไปเลยนะเพื่อแม่มึงตายโอ๊กลงนะ แต่งไปเกิดไหมบ้าบ้า นี่กูบันทึกไปดีแล้วไอ้กันตายแล้ว ไอ้แก้ว
จอย
มึงโตไปบอกไอ้โตเลยว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์ ระงับเดี๋ยวนี้ โตไปได้ โตไปบอกไอ้โตเลยว่าระงับการพิมพ์บัตร
โตเพื่อกูไม่รู้เบอร์มันไม่รู้เบอร์มันเล็กร้อย
แล้วก็โตไปตามมันตา สมองมึงมีไหมปัญญากูตั้มแล้วดิ โตไปตามมันพอมันบอกกับเราจดแต่เราก็โตล้อไปมันอยากไอ้ร้อยเล่า
บาเดียวจองไม่รู้ไปโตเนี่ยเคยขึ้นรารันน้อยเดียว เดี๋ยวบาจุนบากับแม่กายำมันแล้ว กำหนาวเยี่ยวกิน กุ้มกับกิน ได้ใช่มึง
อย่าเปรต ป้าบอกกันนะ ดมเวทีกัน ได้คือรู้หรือบ่รู้
ให้ไรไร
ไอ้มึงโตไปตาย
จะโตไปลงบนเคย
ก็โตไปตีมันนั่นแหละ
อย่าเบอร์โตมันเล็กร้อย
อ๋อมึงตามกูไปรู้ มึงต้องโตไปตามมัน เดี๋ยวเบอร์มันมึงตามเคยอ่ะ
ไอ้โตมันโตได้แต่กูไม่มีเบอร์มัน
ก็กูให้มึงโตตามอยู่นั่นแหละแก้ว คุณไม่จริงกับคุณไม่เข้าใจนี่ว่าดิ เบอร์โตไอ้โตมันนายไปตีหนึ่งแล้ววันก่อน ใจมึงไม่เม่นไว้เล่าตีลังเบิร์นเม่นไว้เลย
ไม่ได้เม่นเลยกูรอรอบเดือนอยู่ เปิดตู้อันก็ว่าแม่งไว้เปรเตอร์
แม่งไว้เลยเบอร์โตใครที่จำกันเราแม่งไว้เลย แต่ใจมึงไม่แม่งไว้เรา
ในเครื่องข้อความข้อมูลมันเต็ม
ก็แม่งไว้ในซิมนู่นเลย เดี๋ยวกี่ซิมล่ะของมึง
ไอ้ลาวซิมได้ล่ะ
ซิมคือผู้ให้ใจบริการให้ใจเครือข่ายแกใช่ไหม ซิมดีแตกวันตูคอหรือวันตูมูฟมันมีอยู่ในซิม
อ่ะซุ่งไงจอง
แม่งไว้ในซุ่งนุ่มเลยไหม ซิมมันนะ โตไปไอ้โตก่อนเท่
โตกระโจอย่างแม่มรู้เบอร์เปรตไหนลองแรกกูกันนี่
โตไม่โตไอ้แกไม่โตกูแต่งนะโตไม่โต
โตกระโจอย่าแจ้งแล้วลมปฏิใจ โตได้เดี๋ยว
รุ่นน้อยไอ้แก
ไอ้กวนแจ๊ด
มาถึงเร็วเมืองไทย
พี่น้องกูอยู่สหรัฐมันเจอตรงมาจากลาว เดี๋ยวลองแล โล ไม่นี่ก็เว่มันใกล้กูเจ้าแล้วเหรอ ไม่ได้แลกดีกู โล ใครนี่โตมาอ่ะ โตเบอร์โตมึงเล็กได้แล้วก็ บอกที่คุยโตต่อเดี๋ยว เอาเบอร์มึงนั่นแหละ เดี๋ยวแล้วนี่ใครนี่มึงไหมนี่ มึงแกไหมมึงโยแกเอาตัวซับให้มึงที คุยเรื่องกับกูต่อเดี๋ยว
ไอ้ร้อยแล้วอ้วน พันพื้แล้ว
ลาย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 089เบอร์มึง จดแต่ต้อง
กูจำได้เลย089
ให้ได้เลย ฮะ เดี๋ยว กูเล่นกับมันอยู่อ๋อ591 591 491 4
494แต่กูโตเองไม่ปลื้ม มาตะวันจำอยากร้อย แต่มึงได้บอกไหมเดียวว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์แล้ว
ไม่
เพราะจะไม่บอกกันแล้ว
ได้เบอร์เลยก็โตไปตา
เว้ยแกผมรวมกบจริงกูยอมรับเลย แต่กูโตเอง รู้ติดแล้วไหม
อย่ายับกองคุยเนียนจัก
แล้ว ไม่ต้องแล้วนะแกแล้วไม่ต้องแล้วนะตัว กลับมาเลยกลับมาเลยคือบัตรไม่ต้องแล้วแกใช่ไหมคือว่าเราเพราะไม่จ่าย ไอ้กวนปลอมแต่เจ้าเจ้าโด คือไม่จ่ายคือ อันนี้นี่เบอร์ใครกับนี้เบอร์ใครกับ ตีไหนกับนี้ ร้านใกล้ลง ไอ้ร้อยแกก็ร้อยร้อยกันบ้าเลย ร้อยร้านใกล้ลง มันบอกว่ามันได้มาจ้องไอ้จ้องน้อยตัวเดียวไอ้ร้อย แต่มึงใครหอมตัวเดียว
ไม่รู้
ผมบ้าคลั่นเลยบ้าเปรตนี่ก็เลยมาเลย
ชาวบ้านครับชาวบ้านครับ